พี่น้องสุขสุขกับพี่น้องเด้อมากินข้าวเช้านำกันพี่น้องเด้อไข่พะโล้ปี้งหวานพี่น้องปี้งหมูหวาน กินกินไปไม้ละไม้หนึ่งพี่น้องหิวข้าวแห้งละสามไม้มีสี่ไม้พี่น้องไปเบิ่งมาทำมอไปเฮ็ดหยังเงินครัวเฮ็ดหยังแม่อ่าปลาแห้งบ่แม่อันนี้
ปลาแห้งปลากระเต่า
มันก็คั่วแล้วเมื่อกี้นี้
ปลากระเต่า
หมกแตง <laughs> แล้วแหละพี่น้องมากินนำกัน
สบายดีพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อแม่หมอนเด้อมาทุกทุกคนเด้อทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมิดทุกคนลูกๆหลานๆกินข้าวเช้านำกันเด้อต้มไข่พะโล้ปี้งหมูหวาน แล้วก็ขั้วปลากระแตปลาแห้งพี่น้องแจ่วน้ำปลาหมกแตงจับ มาเด้อมาเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อเล็กแม็กกี้ซาลี่คิมข้าวเช้าเอื่อยด้วยล่ะเด้อร้านเด้อเด้อเป้ามาเด้อเอาไปทางหันซะข่อยนั่นนี่ของข่อยอาหารข่อยอาหารเจ้าอัน
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มามามากินนำกันหมดทุกผู้ทุกคนทุกแรงเสียแรงใจขอบคุณขอบใจเด้อที่ให้กำลังใจแม่หมอนทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ดีมีแห้งเด้อหมดทุกผู้ทุกคนก็ได้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาเด้อเจ็บท้องมองใส่เจ็บเข่ามองหัวเจ็บแข้งปวดขาเจ็บหลังปวดแอวไก่ทรงให้เศร้ามื้อนี้วันนี้เด้อพี่น้องเด้อ
หมูหวาน
ให้หายหมดทุกสิ่งทุกอย่างให้พ้นจากโรคโควิดทั้งปวงเด้อ เอฟ ซี ทางลาวทางไทยและทางต่างประเทศเนาะหมดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละให้ผ่านอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างแน่นอนก็สิสิเป็นดีนั่นแหละแม่มอนก็เสือในใจต้องผ่านโควิดเนาะเพิ่นต้องซอยเฮาให้ได้มีแต่พระเจ้าสิซอยเฮาได้บ่มีไผสิซอยเฮาได้พระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น <laughs> ที่จะซอยเฮาที่จะปราบได้ <laughs> ขนาดภูเขาเพิ่นยังเคลื่อนได้เนาะมันยังเพิ่นสร้างได้หมดแหละเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดเป็นผู้แต่งอย่าง
มามามาพี่เดี๋ยว
โอ้ยขากล้องโถ่เอ้ยขากล้องโอ้ยโอ้ย
<laughs> กินต่อพี่น้อง เริ่ม
มาซูนขากล่องพี่น้องเอ้ยกินนี่ ขากล่องติงนี่เลย
อ้าวอ้าว
มาหน่อยมันดื้อ กินข้าวกันเด้อบ้านนั่นนะ
แซ่บ
กินข้าว ไปทางใดมาเนี่ย
ก็ในพยายามจะอดเขาเนี่ยแล้วอย่าเบียดด้วย
<laughs>
ไปไสมาเนี่ย
ฮะ
มือไปไส
ใครรู้ตี้ได้มั้ยนี่ค่ะ
เออไปขายโรตี
เมื่ออะไร ไปเอากับเมื่ออะไรบ้าน
แม่เมื่อแล้ว
เมื่ออะไรบนแต่บ้านหรือไปส่งแต่บ้าน เขาบ่ได้ไปไอ้นั่นเขา
เออ
บ่ได้ไปกูตีทองมือแล้ว ผักไปกินห่อกันดีจ้อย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 
มือมือว่านนี่ก็บ่ได้ไปขายเนาะ
บ่ว่านไปสวรรค์
ดอกแคจะเก็บไปต้มกินเยอะดอกแคจ้ะฮะ
เมาไหม ไม่ใช่เก็บหายนี่
เฮ้ยบ่บ่
เอามันทำโบราณได
งั้นก็เทินจะไปยังไงเดียว
โอ้ยไม่รู้อ่ะ
บ่เอาดอก
ขวบก็มีได้หมากหนึ่งแล้วก็ ไปถึงอะไรกัน
ใหญ่ทำใด
ยาวๆไหม
ใหญ่ทำไรพอดีกินบ่ เอามาบวบเอามาบวบฮะ
อันนี้ก็เอาแล้วนะนี่นี่เรียกไหน
เออก็จะหายังมาออมเนาะ
แน่น
ใส่ดอกแค่แน่ใส่หมักบวบแน่เนาะ
หมากเบี้ยวดูไม่บอกบอกว่า
เออพอแล้วแค่ยังหลาย อืม
ยังไงบ่แซ่บเนาะ
หลายบ่แซ่บ
มือละการเสี่ยวมากเก็บไปเสี่ยวเมื่อ
เอากบบ่เอากบมาออม ปิดรถปิดรถใส่น้ำกันกับดอกแค่น่ะ
โดยโดยมันจะเป็นไง
อืม
ก็เลยมาบวกไปเสี่ยวเมื่อท้องมันท้องหน่วย
เอากบมาออมใส่
นี่หัวก็จะหัวควันอยู่ก็ได้ว่าดอกแค่ สักกกดอกแค่น้อยๆหนึ่งว่าเป็นมันเป็นน้ำยางเลยนะ
กกเตี้ยๆนึงก็เป็นดอก
เออเสียคือคนปลูกอะไร
<laughs> เตี้ยคือผู้เจ้า
ก็นาน
เตี้ยคือพระเจ้าเลยค่ะ
<laughs>
พอลงยางเมลงยางเม
คนปลูกก็เตี้ยนะ
คนปลูกกระเตี้ย
<laughs>
ปลาเนี่ยมาทางปากเซ่ ปากเซ่ใต้พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเขามาขาย
เขาหาคมมันน่ะบ้านเขากิน
ขมขี้มันเอาขี้มันออก บิดออกผืนทองมัน กินแบบนี้บ่ขมนี่
มันหวานเนาะ <laughs>
ปลามันสิหวานมันก็ จำปาเลยลูก
มันกินแต่มันสิหวาน
แซ่บบ่นี่
แซ่บ
ไม่ละสิบบาท ไม่ละสิบบาทพี่น้อง
นี่ได้วางไหว
สามมันกีบ เบื้องกินเบื้อง ซื้อมาปิ้งเองก็ได้เฮ็ดเองก็ได้ หมูนุ่ม กินข้าวเด้อ
ลงนา
เติมพระวังเด้อมาหน่อยมันเขียวมันปรุงอ่ะ เอาไว้ดีๆ
มันมันมักขับไปเล่นบนมัน
มันกัดขาดได้
มันมาให้ขี้ขี้ดื้อไปจัก <laughs> คืออี
มันดื้อมันกำลังดื้อคันแขวมัน มันจะหยอกหันหยอกหนึ่ง การน้อยก็หลุดตำตายเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
เอาหยัง
แล้วมันอยากไปหา เอาตอนบิดส่งคืนเลยเด้อ
หลุดตำตายเมื่อคืนนี่มาการนั้น
ใคร
อยู่เพื่อนนางหลานะ
บอกตัวไหน เจ้ากา ตัวกี่ดื้อฮะ
บักการบ่อยู่เพื่อนนางหลาพุ่นมาอยู่เพื่อนนางหลา
เอา
รถตำมันตายเมื่อคืนนี่วิโก้ตำ
ไปออก
อืมโตอยู่เพื่อนนางหลาฮะการ
ออกลงทาง
ในพี่น้องมีของแถม
น้อย
<laughs> ของแถมจระบี
ส่งคืนเลยตอนบิด
เออหมักหมวกได้จำนี่
ส่งได้เลยค่ะ
เออแล้ว
เอากิน
แม่จะหาแนวมาออม ซื้อเขียนหน่อยมาออมก็ได้
เจ็ดน้อย
เขียดข้าคำออมเขียดข้าคำ ออมเห็ดเอาจ้อพอดีถ้วยหนึ่ง ได้ก็บ่ บ่แซ่บ เห็ดจำถ้วยหนึ่งเลยนะ ซื้อเอาเขียดสิบพันกีบมาออม แซ่บได้พี่น้องเอ้ยกินแบบนี้กันนะ อยู่ไฮ่อยู่สวนเฮานะตะกี้เนาะเฮ็ดไฮ่นะตะกี้เนาะเขาไฮ่ ตำแจ่วปลาแดกไป ตำปลาแห้งไป เก็บผักมาอึมาบวบมาลวกกินนะ ไปให้แซ่บกินข้าวให้ แต่พ่อแต่แม่เฮา รุ่นแม่มอนมันก็รุ่น รุ่นโบราณ <laughs> บ่แม่นรุ่นสมัยใหม่ดอกพี่น้อง
<laughs>
คุมื้อเดี๋ยวเว้านั้นละรุ่นไฟแสงสีคุมื้อนี่ เจริญล่ะ น้ำก็บ่ได้ตัก ฟืนก็บ่ได้หา คุมื้อ ดังถ่าน ตะกี้รุ่นแม่เว้าซะไปหาบฟืนเอาเครือยานางมัด มัดฟืน ไปหาบอยู่ป่าพุ่นไปตัดฟืนอยู่ป่ามันหาบมา ดัง ความทุกข์ ตักน้ำสางก็บากไกลๆหาบมา บ่มีล้อสุกก็ได้หาบ ความทุกข์ส่ำใด
มันมีหมู่หลินไปหยอกแม่มัน ไปตากแดด
รุ่นทุกเจ้านี่มันสนุกแล้ว สะดวกสบาย ยังว่าสุข ไปเลี้ยงลูกลำบากทำไร ผ้าอ้อมลูกก็จีกสิ้นห่อ บ่ได้มีผ้าอ้อมผ้าแอ้มคือคุมื้อนี้ บ่ได้ใส่แผ่นผอกแผ่นเพิด จีกสิ้นแต้มห่อลูก
หัวเอาไว้พี่น้อง
ตะกี้อืม ซัก ซักมือบ่มีเครื่องซักผอกซักผ้า
หากินนี่คิงก็ลาไปก่อนพี่น้องเด้อเลยกดไลค์กดแชร์ช่อง
ไล่ใส่กระซ้ำ
น้องน้ำคิงยังมาพี่น้องเด้อแต่อย่าลืมฝากช่องปอนบานา และอิหยังสาวนากินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
สาวเหนือกินแซ่บอืม
ก็เป็นเป็นตาแซ่บให้ได้กิน
อืมเราก็กินเป็นแต่แซ่บได้สองคนนะ อย่าลืมฝากเด้อพี่น้องเด้อส่องสาวเหนือกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหลานแม่มอนนั่นแหละอยู่เวียงจันทน์ หาก็เปิดซ่องคนติดตามหาก็จะคนบ่หาคน
หาคนเนาะ
<laughs> หาคนบ่ <laughs> ก็เฮ็ดซ่องใหม่
อือ
เอาคลิปนี้ค่ะแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ให้ช่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมฝากช่องปอนบ้านนาบาย